ผมว่า เดี๋ยว ลองไปดูก็ได้ครับ เมื่อกี้สองคนนั้นเขาเดินกวาดจากกอล์ฟมาตรงทางเข้า Hotel สามเรียบร้อยแล้วครับโอเคเข้ามา กอล์ฟกันมาจาก lake แรกใกล้ที่สุด Foxtrot หนึ่งลงไปที่กอล์ฟแล้วก็มาที่แถวลานจอดรถของ
อ่ากล่องปัน
โรงแรม
ไม่มีอะไรเลย
หนึ่งนาทีครับออกมาครับ ไปฟ็อกฟ็อกฟ็อกช็อตหนึ่ง
Raven wheels down and ready to load. Get ready, we're moving out. Get ready. One minute.
สามสิบวิครับ
ใช้เวลาเล่นนานแค่ไหนครับ แต่ละท่านถึง quest สุดท้าย
ตั้งแต่วันที่อัปเดตประมาณห้าวันครับตัน
ห้าวันเล่นวันละกี่ชั่วโมงกันวะเนี่ย เล่นวันละเล่นวันละกี่ชั่วโมงกันวะเนี่ย
สิบสิบสิบวันคือตันยกตี้ครับแล้วก็ในตี้นี้คนที่ตันคนแรกของเซิร์ฟคนไทยเลยด้วยคือผมเจ๋ขิงไหมทีมงานเลยครับ
ได้
อ้าวเรียบร้อย
อ้าวใครขึ้นไม่ได้ อย่าบอก วี ไอ พี
คุณก๊อฟขึ้นไม่ได้
อ๋อโอเคเดี๋ยวรอที่เรา
เรียกฮอได้เลยนะครับฮอฮอมีว่างไหมครับ
ฟ็อกหนึ่ง
ใช่ครับฟ็อกหนึ่งครับ
ของผมนี่เสียเวลาไปสิบวันคอมพัง
อ๋อ
กำลังจะตัน
เยอะเลย
เล่นวันละกี่ชั่วโมงกัน
ไม่จริงๆมันมันมันทำ quest มันทำทีเดียวได้ครับสมมติเวลาไปเนี่ย เทคนิคผมคือทำทุก quest แล้วบินเป็นทิศทางเดียวอะจะพลอตก่อนว่าสมมติมีสาม quest เราจะพลอตว่าไปที่ไหนบ้าง แล้วบินทีเดียวไม่ไม่ไม่บินไปบินมาแล้วกลับไปส่งก่อนแล้วก็มาทำ
ใช้วันละกี่ชั่วโมงไม่ได้ครับ ต้องใช้คำว่าเล่นกันทั้งวัน
ใช่
<laughs> ใช่ไหม
คือเช้ามาก็เจอแล้วอะแปดโมงเห็นน้องว่าอ้าวมาแล้วเหรออ่ะพี่มาเล่นด้วย
ผมเจอตั้งแต่เช้ายันเย็นยันเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง
แวบหนึ่ง
โอ้โห
<chuckles>
ใช่ไหมแถมช่วงนั้น
โอ้ตื่นเช้ามาก็เจอ
ต้องบอกว่าชอบเกมนี้หรือเปล่า ถ้าถามต้องบอกว่าคลั่ง มันมีมันมีช่วงก่อน patch อัพอัพอัปเดตไอ้ Night Ops ใช่ไหมครับ ผมคุณต้าคุณต้อมน้องๆเนี่ย ถือปืนสั้นออกจากฐานนะครับ
ไม่แก๊งแก๊งนู้นก็เคยมีไปยิงปืนท่านอยู่ตรงแถว
ไป
ในเข้าเมืองแรกอะพลังแอร์ฟิลบ้างอะปืน
เออ
สั้นลูกซอง
ผมไม่ได้ไม่ได้ไปอย่างนั้นอย่างเดียวนะ
แล้ว
จากฐานตัวเองอะวนไปเรื่อยจนกลับมาจบที่ฐานอะ
แล้วก็ แล้วก็
คือไปผ่าน
อืม
Midnight ผ่านพลัง
อ่า
ผ่าน Tiger Bay
อ่าไทเกอร์เบย์นี่ไทเกอร์เบย์นี่จะไปล้างจะไปล้างเมืองกันบ่อยๆเมื่อก่อน
เดินกลับอีก
ใช่
แต่ว่าผมก็ไม่ไม่ค่อยได้ไปกับเขาหรอกเพราะว่า
แต่ว่า
ไม่ค่อยมีเวลา
อืมวันนั้นที่ทำกันเนี่ยพอดีมันว่างตรงกันหลายคนนะก็ออกออกจากฐานประมาณสองทุ่มอะทุ่มสองทุ่มได้มั้งคุณต้อมใช่ไหมฮะจบตีสามอ่ะเก้าชั่วโมงอ่ะเกือบเกือบเก้าชั่วโมงเล่นกัน
ครับใช่ เดินไป
เจ็ดชั่วโมงเดินไปอ่ะ
มีแค่ปืนสั้นกระบอกเดียว
ใช่เก็บของตลอดทางอัปเกรดปืนไปเรื่อยๆเดินจากฐานผ่าน
<chuckles>
Midnight ผ่านพลังแล้วก็เดินต่อไป Tiger Bay มาจบที่ Sawmill มั้งไม่เดินแล้วอ่ะขึ้นฮอจาก Sawmill กลับฐานเหนื่อย
<chuckles>
ตึงมากตอนนั้นเพลินเพลิน
ครับ เดี๋ยวไป spot Tango กัน
นะครับทางฝั่งใกล้ฟ็อกฟ็อกทรอตเนี่ยครับตรงบ้านที่มันมีไม้ไม้กอล์ฟเนี่ยผมว่าไม่น่าไม่น่ามีตัวละแต่เล็งเล็งไว้ก่อนได้ครับ
ครับ
เพราะเมื่อกี้มีคนเดินเคลียร์ไปไปกอล์ฟครับ
อืม
เขาน่าจะไปเอา loot นะแล้วก็แล้วก็ออกเลยไม่ได้เข้าไปในห้างเอ้ยไม่ได้เข้าไปในโรงแรม
ผมไปลงไหนเนี่ย
<chuckles>
<laughs>
ไปไหนคุณก๊อฟ
โธ่เอ้ย
<laughs>
ขึ้นผิดลำแน่เลย
<chuckles>
<chuckles>
ขึ้นเสร็จปุ๊บผมก็สวิตช์ไปดู YouTube กลับมาอีกทีทำไมกูอยู่ Sawmill วะ
อ๋อ ขึ้นผิดลำเปล่าครับ
น่าจะ <chuckles>
<chuckles> เป็น moment ที่ทุกคนต้องมีนะผมว่า
เอ่อในสนามกอล์ฟมีอยู่ครับ
โอเค เยี่ยมเลย
สนามกอล์ฟมีอยู่
ขึ้น ขึ้น
เอ่อเดี๋ยวผมจะ spot แทงเลเซอร์ไปให้นะฮะ
โอ้ย
ถือมา
ผมต้องขึ้นนี้
ขึ้นบนไหมครับ
เชี่ย
ใช่ไหมครับ
ใช่ ๆผมเคยเดินขึ้นบน
อ่าขึ้นข้างบนเลยครับ จะเห็นแสงไฟฉายมันอยู่อย่าลืมยิงแล้ว move มานะครับ
เดี๋ยวนะมันต้อง
ยิงแล้วถอยเลย
มันต้องขึ้นมุมไหน
นู่นน่ะเดินอ้อมหินไปครับ
อ๋อ โอเคครับ
หินภูเขานี้มันสูงเหมือนกันนะครับ ระวังนิดหนึ่งนะ
ตกไปตายเหมือนกันนะ
ใช่ ๆ ทั้งโดนยิงทั้งตกเขา
โอ้อ้าวไปไหนละอ่ะตรงนี้ครับเห็นอยู่อ่ะช่องนี้จะเห็นครับวันแทงโก้ใน walkway เลยครับเห็นไฟฉายอยู่หลบเลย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 อ่ะสวย
ผมลืมปรับระยะ ผมว่าแล้ว
อืม
โอเคโอเคโอเคสารารอรักไม่มี
ศาลากับทางเดินในสนามกอล์ฟนี่ มีศพนอนอยู่ โดยพวกนั้นแหละอยู่
สวัสดีครับ
สะพานก็ไม่มี ครับผม
นี่คุณน่าจะจบแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
<chuckles>
quest สุดท้ายแล้วครับ
อ่าบนถนนหนึ่งตัวครับเห็นแสงไฟฉายถนนด้านนอกทิศ E หนึ่งศูนย์ห้ากำลังเดินรับโค้งไปขึ้นเนินชิดซ้ายหน่อยครับ
กลางถนนมี Tango อะ ตายไหมครับ? ไฟมันดับนะอาจารย์
ยังครับยังยังยังอ่ะผมชี้ให้
อือ
นี่ครับสวย
ร่วงครับ โอเค
เอ่อบ้านไม้กอล์ฟมีครับเห็นแสงไฟยังไม่เห็นตัวกำลังเดินมา มาแล้วครับ
เดี๋ยวนะ
โอ้
ผม
S
ย
เอ่อหนึ่งหกห้าหนึ่งหกห้า
ต้นไม้บัง ผมหามุมยิงก่อน
หนึ่งหกห้าใช่มุมมุมผมมันจะเห็นเลย มองผ่านหลังคาไปครับ
โอเคครับ เจอแล้ว
เอาเลย
เจ็บไม่ร่วง
ร่วง
ร่วงโอเคสวยงาม
โอเค
ในบ้านมีอยู่ เห็นแสงไฟสะท้อนจากแทงน้ำมันฮะ มุมนี้ไม่น่าเห็น มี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 แสงไฟ
มันอยู่ในดง
ใช่
เห็นเงาแต่ไม่กล้ายิงเพราะบางทียิงผ่านใบไม้ไม่ตาย
เออ ส เกมนี้มันมีใช่ไหม ที่ มันนั่งหลังพุ่มอะ ผมยิงไปหลายนัดแล้วมันไม่ยอมตาย
ใช่ครับมันถือว่าผ่านมี Impact ของใบไม้แปลกมากนะมีผลเยอะด้วยนะผม
นี่ครับ หนึ่งห้าศูนย์
ใบไม้
หนึ่งห้าศูนย์ระหว่างต้นไม้
ใบไม้กันกระสุน
ไฟเลเซอร์เกี่ยวผมครับ
เดี๋ยวนะ
หนึ่งห้าศูนย์
ผมไม่เห็นนะพี่
หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าป่ะครับ
เห็นไหม
อ้อ เจอแล้วครับ
หนึ่งห้าศูนย์ครับหนึ่งห้าศูนย์
อ่าโอเคหนึ่งศูนย์ห้าเรียบร้อยแล้วหนึ่งห้าศูนย์อีกตัวแล้วฮะหนึ่งห้าศูนย์ตัวเดียวกันนะฮะเมื่อกี้ไม่ใช่ใช่ไหมต้อม
โอเคครับ
อ๋อเดี๋ยวนะฮะ มันหายไปแล้วอ่ะ
อ่ะแสดงว่าตัวเดียวกันตายแล้วครับตอนนั้นโอเคหนึ่งหกห้าครับเปิดไฟอยู่นู่น
โอเคครับ
สวยสวย
หัวทิ่ม ให้ขึ้นสโคปดูเช็คดูทิ่มซะแล้ว มีพีเรา ฉมัง มาว่ะเกลือมานะ พี เอ็ม ซี ประจำประจำถิ่น
มาแล้ว
มิดไนท์
อืม มีใครทำอีกไหมฮะ
นี่ไงอยู่เนี่ย คุณนัททำไปสุดท้ายที่สุดท้ายเนี่ยมิดไนท์
อืม ตอนไหนครับเดี๋ยวไปด้วย
พวกคุณนี่ทิ้งงานนะ เป๊กเป๊กกับเกื้อทิ้งงานนะ
<chuckles>
ปล่อยพี่มาคนเดียว อ๋อเป๊กก็ออนไลน์อะไรวะเนี่ย ชัวร์แล้ว
โอเคครับเดี๋ยวผมไป survey ที่ Facility
อยู่หนึ่ง รอแป๊บ
หกศูนย์มีมีตัวครับ เห็นไหมเลเซอร์เขียวผมเล็ง ที่หัว เขียนมีอีกตัวนะใกล้ๆมัน
มันยังไม่โผล่เลยครับ
หน้าบ้านยังไม่โผล่มา
คุณคุณนั่งย่อได้นะผมยืนยืนยืนเป็นรับเป้าให้
เอ่อหกศูนย์ บนถนนครับ
ใช่ใช่
เอ่อ มาตรงผมได้ไหม ออกซ้ายมาสองเก้าเจอเลย เต็มตัวเลย
สวยสวยสวย
มีมีตรงที่คุณคุณ ก๊อฟบอกครับ มาตรงเนี้ยคุณคุณ
มายืนตรง มายืนตรงหมวกแก๊ปแดงเนี่ย
นี่โดดอยู่นี่ กลับกลับมาที่เดิมคุณนัทนี่ กลับมาที่เดิมครับผมโดดอยู่นี่ เดินผ่านผมไปทางคุณก๊อฟมีมีตัวเปิดไฟ ชัดๆเลย เนี่ยทางซ้ายมือนี่ครับ
อีก ออกซ้ายอีก อ่ะ โอเค
สวยครับ
ลองดูหลังบ้านฮะ
ยิงไปกี่ตัวแล้วครับสามตัวได้ไหม
เอ่อ ตอนนี้แปดครับ
ไม่ไม่ตรงตรงเนี้ยครับ
เอ่อใช่ครับสามครับ
ประมาณเหลือเหลือมาสองถึงสามตัว ผมเข้าพื้นที่ให้ชี้เป้า
ผมยิงหน้าบ้านไปสนึกตัวหนึ่งหลังบ้านสองตัว อ่าผมมีมุมยิง เอ่อ รีสอร์ทนะครับ ผมยิงรีสอร์ทนะ
เอาเลยครับเอาเลย เห็นแล้วเปิดได้เลยฮะ
โอเคครับ รีสอร์ทร่วงสอง
ในบ้านหนึ่ง หน้าห้องออฟฟิศ เห็นเลเซอร์เขียวผมพอยไหม
ผม เดี๋ยวนะ
หลังหลังรถ ข้างๆรถไอ้สองแถว
เดี๋ยว เดี๋ยวผม ผมยิงตัวรีสอร์ทอยู่ที่
Ready up, we're taking off.
อ๋อเราโอเคโอเค ผมอยู่ด้านหลังนะ
ครับกำลังยิง
เฮ้ยมันวิ่งไปไหนแล้ว เห็นไหม ต้องออกขวาออกซ้ายมาอีกครับออกซ้ายมาอีกตรงนี้ มาอยู่หลังผมนะครับ
โอเคครับฟัง
มีสองตัวนะหลังรถอีกตัวหลังรถตัวระวังระวังหลังรถหลังรถหลังรถอีกตัว หลังรถหลังรถ สวยสวยโอเคเยี่ยม
ยิงมาจากบนเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่น่าจะเคลียร์แล้ว
ผมเช็คผมเดินเช็คให้
แตกครับ
โอ้สาหัส
เห็นบ้าน เคลียร์ อ๋อที่บันขาดนะครับ
น่าจะมีครับ
เอ่อทางน้ำตกมีตัว
อ๋อเห็นครับ
บนถนนเรามีตัวครับถนนบ้านหน้าหน้าบ้านลูเซีย
ระวังนะระวังนะ เคลียร์จากใกล้ออกไปก่อนดีกว่าครับ
บนถนนนะครับ
ถนนหน้าบ้านลูเซีย
อืมผมไม่
มีเสียงใกล้น้ำมันรูเซีย
หน้าบ้านลูเซีย
อืมผมไม่เห็นนะครับ
มาเดินมาด้านหน้าหน้าบ้านนี่แหละ ขวามือนี่ครับขวามือนี่ในพงนี่
เดี๋ยวนะ
เห็นแสงไฟมั้ย
ผมเห็นละเห็นละ โอ๊ยใบไม้บัง โอเคครับ บนถนนเคลียร์
ดาวไหมดาวไหม
ดาวครับ
บอดใช่ไหมครับ เฉียบ
ผมเล็งหน้าบ้านให้